สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดี มาพบกับช่องคุณย่าPaPlearn คือเก่า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดต้มยำปลานิลเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็มาลงมือล้างก่อนเนาะ ใส่แป้งมันลงไปค่ะ ล้างเมือกล้างคาวมันออกก่อนเนาะ นี่ค่ะ ถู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  แป้งมันล้างแล้วบ่มีกลิ่นคาวอีหลีจ้ะ ถูดำๆมันออกนำเนาะ ถูเลือดถูอันดำๆออก ถ้ามีกลิ่นคาวก็บ่ไหวแล้วค่ะ เนี่ยดำๆนี่เฮาถูออกให้หมดเลยเนาะ เนี่ยค่ะ ในพุงในท้องเขานี่สิมีดำๆเนาะ เนี่ยจั่งซี้เนาะ ถูออกให้หมดเลย เดี๋ยวเฮามาล้างน้ำให้สะอาดเนาะจ้ะ รับรองกลิ่นคาวหมด เมือกหมด ต้มยำก็กินอร่อย เนี่ยมันมีดำๆมีเลือดเฮาก็ถูออกให้หมดเลยเพื่อนๆเนี่ย ต่อไปเราก็มาล้างแป้งมันออกเนาะ ล้างให้สะอาดเลยค่ะ เลือดเลือดเขาล้างให้เมือกเมือกออกให้หมด นี่ค่ะ เกลี้ยง ขาวขาวดำดำ ดำดำเนี่ยเอาออกให้หมดแล้วก็เลือดมันเนาะ เนี่ย ขาวแล้วค่ะ รับรองไม่มีกลิ่นคาว นี่ค่ะเพื่อนๆ ขาว ดำดำออกเบิดแล้ว กลิ่นคาวก็บ่เหลือ ต่อไปเรามาแช่น้ำข้าวเนาะ น้ำข้าว น้ำซาวข้าวนี่ค่ะ ดับกลิ่นคาวอีกรอบหนึ่ง แต่แป้งมันก็จัดการกลิ่นคาวได้ดีมากค่ะ แช่น้ำข้าวไว้ประมาณ 10 นาที แล้วเราก็ล้างออกแล้วมาจัดการต้มเลยเนาะ น้ำเดือดแล้วเนาะจ้ะเนาะ น้ำเดือดแล้วเราก็มาลงมือต้มกันเลย เฮาก็เนี่ยค่ะ สมุนไพรบ้านเฮาเนาะ หอมแดงใส่ลงไปเลยค่ะ มะเขือเทศ มีอยู่หน่วยเดียว ตะไคร้ ใบมะกรูด ใส่ลงไปเลย สมุนไพรบ้านเฮานี่ กินดีมีประโยชน์นะคะ เดือดแล้วเนาะจ้ะ ต่อไปเราก็จะใส่ปลาลงไป ปลาเฮาก็ล้างเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็จะใส่พระเอกของเราลงไปเลยค่ะ โอ้ มันเต็มหม้อบ่นี่เนาะ ใส่พระเอกลงไปเลย คือปลานิลของเรานะคะ เต็มหม้ออันเนี้ย แล้วจะปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งพอเขาเดือดเนาะ เปิดฝาเลย เดือดแล้วเนาะ เดือดแล้วพี่น้อง มีฟองเราก็ เฮาช้อนฟองมันออกนำเด้อค่ะ น้ำแกงก็สิได้ใส ต่อไปเฮาก็ปรุงเครื่องเลยค่ะ มาใส่น้ำพริกเผานะคะ น้ำพริกเผาลงไปเลย น้ำพริกเผาตำเองนะคะเนาะ ใส่หลายมันเผ็ด เดี๋ยวเด็กน้อยกินบ่ได้ เดี๋ยวตอนเฮาเสร็จเฮาตักเสิร์ฟเฮาค่อยปรุงพริกขี้หนูสวนบักนาวอีกเนาะจ้ะ หน้าบีบใส่ น้ำมะขามเปียกนำค่ะ สูตรคุณย่านะคะ สูตรง่ายๆสไตล์คุณย่าต้มยำบ้านๆเฮาเนาะจ้ะเนาะ ใส่รสดี ใส่ผงนัวเนาะจ้ะ ใส่ผงนัว ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เด้อจ้ะ ใส่เกลือลงไปเนาะจ้ะเนาะเกลือเกลือเกลือ ใส่เกลือกับน้ำปลา เกลือ กะเอาละค่ะเพื่อนๆใส่เกลือ ใส่รสดีนะคะเพื่อนๆรสดีช้อนหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ใส่ลงไปเลย อีกนิดนึง เนาะจ้ะเนาะ เดือดปุ๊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 ด เสียงคนข้างบ้านค่ะเพื่อนๆ เขาอยู่ข้างล่างเสียงดัง เสียงดังขึ้นมาขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำปลานะคะ ประมาณนี้ กะเอาละเพื่อนๆ ไม่มีสูตรตายตัว เราจะใส่น้ำปลากับเกลือแค่นั้นรสดีแค่นั้นค่ะ เดี๋ยวคุณย่าสิซิมเบิ่งเด้อบัดนี้ ไม่มีกลิ่นคาวเลยเพื่อนๆ ใส่น้ำปลาอีกหน่อย ประมาณนี้เนาะ พอดีนัว เพราะว่าพริกเผาเราก็มีเครื่องปรุงอยู่ในนั้นแล้วเนาะจ้ะ ไม่มีกลิ่นคาวแม้แต่นิดเดียวเลยเพื่อนๆ คุณย่าการันตี พร้อมตักเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆ จะตักเสิร์ฟแล้วจ้า สุกแล้วเนาะ ตักเสิร์ฟแล้วเด้อจ้าเพื่อนๆ เสิร์ฟ มาเด้อเพื่อนๆ มากินนำกันจ้า เปื่อยเลยค่ะ ต้มจนเปื่อยแล้ว น่าทานบ่จ้า มาทานนำกันเด้อ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ติดตามจนจบคลิปนะคะ แล้วก็จะโรยผักชี ลงไปนะคะเพื่อนๆ โรยผักชีลงไปเนาะ เพราะว่าเราใส่น้ำพริกเผาแล้วลูกโดดลงไปเลยค่ะ บีบมะนาวเลยค่ะ เราใส่บักขามเปียกไปแล้วเนาะ เราใส่มะนาวอีกลูกหนึ่งแซ่บเวอร์ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณย่านำเด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไป ขอบคุณสำหรับการติดตามวันนี้ ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสำเร็จ ความปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จนะคะ ใครที่ชมคลิปนี้ก็ถูกรางวัลที่ 1 ทุกคนเลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณย่าก็ขอตัว <coughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทุกคน